ปิดท้ายแจ้งกันสั้นๆว่าเมื่อวานนี้ คุณหมอเจ้าของคลินิกซึ่งพริตตี้ก็คือน้องเฟิร์นหรือว่าน้องหญิง ไปทำศัลยกรรมที่เรียกว่าผ่าตัดเหลาคางหรือวีไลน์ แล้วเกิดอาการแพ้ยาสลบจนเสียชีวิต เมื่อวานนี้คุณหมอสาธารณสุขจังหวัดระบุนะครับว่าคุณหมอเจ้าของคลินิกปากน้ำศัลยกรรมตกแต่งนายแพทย์จุฑา เข้าชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ค่ะ
แต่รายละเอียดของคำชี้แจงเนี่ยยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับ
ใช่ค่ะขออนุญาตยังไม่เปิดเผยนะคะขณะที่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่จากกระทรวงสาธารณสุขก็ไปตรวจสอบในคลินิกแห่งนี้ด้วยใช้ประตูเล็กด้านหลังของคลินิกนะคะไม่ได้อนุญาตให้บุคคลภายนอกหรือว่านักข่าวเข้าไปด้านในนักข่าวก็สังเกตการอยู่ข้างนอกตรวจสอบใช้เวลาอยู่3ชั่วโมงค่ะนักข่าวก็ทราบกันแต่เพียงว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงนั้นมีการเก็บรายชื่อแล้วก็ประวัติของลูกค้าที่เข้ามารับบริการที่คลินิกแห่งนี้ไปตรวจสอบนะคะ
ครับ เอาละครับช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันต่อจะไปดูต่างประเทศกันนะครับครู่เดียวครับ